เอ้ยมา <laughs> เอาเลยเหรอคุณเราสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยเดี๋ยวเร่งเสียงแป๊บ อุ้ยอุ้ยทำไมเปลี่ยนสีขาววะสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
สองศพเลย
ใครอะใครอะ
แค่เริ่มก็เฮ้ยเฮ้ยใครเสียงอะไรอะ
ไม่รู้ auto click ครับ
เดี๋ยวคุณโก้
ไอ้ชมพูชมพูเลยข้างบนเนี่ย
ผมจะกดผมจะกดยี
ไอโก้ไอโก้ไอโก้
คุณโก้เสียงดีมากเอาไปหนึ่งโหวต
มือพี่ลานไป
แล้วโดนจริง
ชิดในนะครับชิดใน ชิดในนะครับชิดใน
อร่อย หกจุดสอง คะแนนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ sheriff ยิงผิดเหรอ
ฮัลโหล
ฮัลโหล อะไรอะ
ฮัลโหล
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 อ้าว
ฮัลโหลอุ้ยอุ้ย อะไรอะ เดี๋ยว
ไม่มีเห็นไม่มี
<laughs> ไปก่อนละไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นสวัสดีครับอุ้ยมีคนยิงธนูสวัสดีครับ ระวังนะ
เออระวังนะ
ระวังนะ
ระวัง
ยิงธนู เอ้ายิงผิดนะดิ
เช็คกี้ไหมสีแดงสีแดงสีแดง
เฮ้ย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 
ฮะ
โอ้ยไปมั่ว
สีแดงไหมสีแดงเช็คกี้ไหมสีไหมเช็คกี้ไหม
อุ้ย เอ้าคุณหมอ
ไป ไปเลยเลย
เฮ้ย what the fuck อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหชัดเลย
ขอบคุณอายากิครับ
อะไรอ่ะ โอ้โหปกป้องใครอ่ะปกป้องอายากิ อายากิอายากิอายากิ อายากิสีส้มโอเคได้เลยผมจะทำหน้าที่สวัสดีครับมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับผมจะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดสวัสดีครับเห็นคุณอายากิไหมครับผมจะทำหน้าที่ของผมครับ
ยังไม่เห็นเลยครับ
ผมต้องการที่จะทำหน้าที่ของผมให้ถึงที่สุดครับสวัสดีครับมีใครอยู่แถวนี้ไหมครับผมจะโดนกระทืบไหมเนี่ยเอ้ยทำ quest ก่อนดีกว่าอ่าอันนี้อันนี้สั้นนิดนึง อันนี้ อุ้ย ชัดเลย อย่าพี่เมย์ พี่เมย์อย่า อย่าคุณอายากิสีส้มมาหาก่อน อุ้ย น่ากลัวชิบหาย อะไรกันดิอุ้ยสวัสดีครับ ผมจะทำหน้าที่เฮ้ย อะไรอ่ะ
กดดิ กด
ใครทำอะไรไว้ตรงนี้
กดดิเห็นนี่ไหม
อ่ากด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  ผมเจอศพอยู่ตรงกลางแมปครับ เฮ้ยใครใครจีอะไรวะ
เหี้ยอะไรกูอยู่พวกมึงสามคนนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
มีคนของขึ้น ผมคือผู้ปกป้อง ผมคือผู้ปกป้อง ผมผมจะปกป้องคุณอายากิ อยู่กับผมไว้แล้วจะปลอดภัยครับ คุณหนู
จริงเปล่า
ผมจะปกป้องคุณหนูเองครับ
อุ้ยอะไรทองทอง
อุ้ยอะไรครับคุณหนู
อ๋อนึกว่า quest นึกว่า quest มันเป็นทอง
ผมได้รับจ้างมาผมจะทำหน้าที่เต็มที่ที่สุดครับคุณหนู
จริงเปล่าไหนเข้าไปสิเข้าไปดูสิ
เข้าไม่ได้ครับคุณหนู ผมเป็นคนดีอย่างที่สุดอะ
เฮ้ย
คุณหนูทำไมคุณหนูทำอย่างนั้นล่ะ
แปลกแปลก
ชัดเลย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้
คุณหนูเป็น mimic เหรอ
ไม่เราเสื้อได้เรากด space bar ให้ดูเลย
โอ้พังพังพัง
กด space bar ให้ดูเลย เห็นไหม
กดแล้วทุบทิ้งครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ยชาเกือบไปแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยชิบหายแล้วคุณหนูตายผมจะปกป้องคุณหนูแต่คุณหนูตายไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โหผม ถูกรับจ้างมาแต่ทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ ผมไปเคลียร์งู จนสุดท้ายคุณหนูตาย ผมจะล้างแค้นให้คุณหนูด้วย วิธีไหนสักวิธีหนึ่งสวัสดีครับ อุ้ย ให้ห่านถ้วยเทพ อ้าถ้วยเทพหิวแย่แล้วผมมีโค้กผมกำลังจะเอาโค้กไปให้มาแล้วครับ เอ้าโค้กหายแย่แล้ว โอ้รอดแล้วรอดรอด
ผมจะถามว่ามีใครแก้ sabotage เมื่อกี้เป็นไหมผมเลยมากดอันนี้ก่อน
ก็เดินไปหาอาหารแล้วเอาอาหารไปให้เทพเจ้า
มันจะมีของตกที่พื้นมันเป็นโคลา
ใช่แล้ว มีหลายอย่างมีโคลามีไก่มีนู่นนี่นั่น
โอเคครับครับแยกย้ายไปทำงานต่อครับ
ผมจะต้องทวงความยุติธรรมคืนให้คุณหนูให้ได้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ราชาโดนใบอีกแล้วเหรอ
ชัดเลย ใบกันเอง
เฮ้ยไอโก้โหวตกู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เกือบเกือบไปแล้ว
นะเจนนะเจนนะเจนนะ
จืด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  กางเต็นท์ก่อนกางเต็นท์ นี่โอ้โหซ้อมทำ quest มาแล้วเซียนมากรับแผนที่ เดี๋ยวต้องไปตามเอ้ย ชิบหายแล้ว ช่วยด้วยตายแน่กู มีใครอยู่แถวนี้ไหมครับ
ไปไหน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 เรา ยังไงซ่อมไฟ
นี่ผมแก้ไฟผมแก้ไฟ เอาเรื่องอุ้ยมี quest ด้วย
ทำ quest ก่อนเอ้ย
เอากระโหลกแตกออก อุ้ย โอ้ย เฮ้ยมันต้องไปแก้ครบสามมันต้องไปแก้ครบสามไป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  อุ้ยนี่นี่สองแล้วสองแล้วเหลืออันนึงเหลืออันนึงเอ้ยมีคนแก้แล้วสวยเลยสวยสวยไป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 ไหนอะไปไหนวะไปด้วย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 ผมอยู่ในดงเป็ดเปล่าเนี่ยอย่านะอย่านะ ให้ตายเถอะเอ้าใครปิดประตู เฮ้ย เอาเลย ผมพร้อมตายแล้ว ฆ่าผมเลย ทำสิ Do it
โอ้กดได้แล้ว
Do it ไปก่อนละ อุ้ย quest อยู่ฝั่งนู้นหมดเลยวะทำ quest ก่อน อย่า เฮ้ยทำไมคุณหนมยืนนิ่งวะไอ้เหี้ยคุณหนมแปลกๆวะ เฮ้ยไก่ไก่เจอไก่แล้วผมมีไก่ผมมีไก่ผมว่าไก่อ้าว ผมมีข้อมูลมาบอก
ครับครับครับ
คือตอนซาโบเมื่อกี้ คุณหนมยืนนิ่งว่ะ อุ้ยชัดเลย ชัดเลย กูตายละ กูตายละ ยา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
ยา เป็นหรือเปล่า
เป็นอะไรก่อน
เป็นหรือเปล่า ยา
มันปิดมันปิดห้องไหนก่อนยังไม่รู้เลยเนี่ยเสียงฟับเนี่ย
ไปก่อนแล้ว อยู่ไม่ได้
อ่าน
ไปทุกที่เลย ว้าโอ้ยอยู่กันเยอะอยู่กันเยอะโอเค
ฆ่าแล้วผมโดนฆ่าแล้ว
เฮ้ยพลจะโดนฆ่าแล้ว
โดนฆ่าอะไรเรา
ทำ quest ทำ quest ทำ quest เอ้าไปกันหมดเลยชิบหาย นึกคุณ อุ้ยนี่เจอแล้วโอ้ quest หมดแล้วเย้
เราเดินเข้าเองพี่
เดี๋ยวนะขอย้อนรอยก่อน ตอนนั้นเรา เราอยู่กับคุณหนู โดยมีใครมาชิบหาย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 แล้วชิบหายแล้ว จุดไฟจุดไฟจุดไฟ ขีดไฟก่อน โอ้ไฟจุดไฟจุดไฟ โอ้ โอ้มันเปียกน้ำหรือไงเนี่ย โอ้ยจุดไม่ติดอะ จุดไม่ติดวะ โอ้ ตกใจ โอ้สวยเลย
กว่า
อย่าบอกนะเอาอะไรอ่ะ
อ๋อทำ quest หมด
แต่ดา
เย้ ช่างเทคนิคไปเอาน้ำกินก่อนเจอใครวะเดี๋ยวก่อนฝากฝากไว้ก่อนเฮ้ยโก้ผมไปหาน้ำกินก่อนนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไม่ไม่รอด โอ้เทคุณ
พยายามแก้ต่างให้แล้ว
ทำไมกันไม่ใช่ไม่น่าใช่นะไวเกินไปไหมอ่ะ
ไม่อะ
ไอ้โกทำอะไรวะ ไอ้โกทำอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเชียร์เชียร์สิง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 ลักตรงลักตรงสิงสิง
อุ้ย ดีครับ อ้าว เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวใครใครชิบหายแล้วมีนักวางระเบิดด้วยเหรอลูกรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
เฮ้ย
ตะกี้ตะกี้เดินเดินจากพื้นที่เตรียมการมาแล้วมันมีคนเราระเบิดใส่ยัดใส่เราก็ส่งไป
ชัดเลย ประธานนี่แหละ
คนเนี้ยตะกี้เนี้ยการคนที่อะไรอะไก่ใหม่ไก่ไก่ไหม้เหรอ
ไก่ไหม้
ไก่ไหม้อะโยนระเบิดมาให้ป่ะไม่รู้นะแต่ว่ามาเจอศพสีฟ้า มาเจอศพสีฟ้าตรงอ่ามุมซ้ายสุด
เอา
เฮ้ย
ใจกันหมด
ไอ้โดโดหา
แค่สงสัยเองนะเชื่อกันเชื่อ
อร่อยอร่อย
เชื่อกันง่ายเดี๋ยวกันหุ้ย
ขนม
เก้าจุดหก เลยอะคะแนนเยอะมากอะโอ้โหแสดงว่าอร่อยจริงสวัสดีครับเฮ้ยประธาน
อย่ามานี่มานี่
เฮ้ยแต่งตัวเดี๋ยวกูพากูไปฆ่าใช่ไหมเนี่ยตัดเลยเอาเลยฆ่ากูเลย
ตะเกียเนี่ยมันเป็นสีเทาสีสีเทาสีสีดำ
ดูทำ quest ก่อน
ว่าเป็นใคร
ชิบหาย เฮ้ยมีคน sabo อยู่ทางซ้ายสุดเอ้ยทางขวาสุดทางขวาสุดกูเป็นช่างเทคนิค
ไฟไงวะ quest เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม้ขีดเปียกไงวะ
คุณมิ
ว่าแล้วไม่ใช่
อะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาเอาละลาย
อ่าใครจะได้ยิน
มีอะไรจะพูดไหม
อธิบายเหตุการณ์นะครับขอฟังเหตุการณ์นะครับ
ผมไม่มีอะไรจะแก้ตัวแล้วครับ
ชัด
อ้าวงั้นเราก็นั่นชัดเจนดิ
โทนสีนี่มันอันตรายจริง
สีไม่ชัดเจนสีไม่คล้ายกัน
ไม่เข้าใจอาชีพ
ๆอุ้ยโหวตเป็นเสียงเดียวกันเลย
ชัดเจน
สุดยอด อ้าว
ตอนนี้ถ้าเกมไม่จบตามตามตามเดิมนะ
พี่เมย์เป็นโดโด้เหรอ
เปล่า
ชัดเลยโหวตตัวเองด้วย
ให้โหวตตัวเองฉันโหวตลาเชล
อุ้ยสามจุดหกเอง ไม่อร่อยชาร์จเลยโอ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แน่เลยเยี่ยไปไกล
เป็นเฮียอะไรกู เอ เอฟ เค มาตั้งนาน เฮ้ยเดี๋ยว คนซาโบอยู่ข้างบนคนซาโบอยู่ข้างบน นี่มานี่มานี่ เดี๋ยวไม่ดีแล้วไม่ดีไม่ไปดีกว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปกลับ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 
คุณน่าจะเป็นแมงแก้วทั้งเจ็ดชั้น
จุดไฟจุดไฟจุดไฟไฟประธานประธาน เฮ้ยมาแล้ว
อะไร
เกิดอะไรขึ้น กูจะช่วยมึงเอง
ว่าโดนสีแดงว่าโดนสีแดงฆ่า
ประธานมานี่มานี่เอานี่มานี่มานี่
ไอ้เข้ามาทางขวาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเป็นอันตรายมาก
เอ้ยสวยเลยสวยสวยสวย
นี่เขาแยกไปแล้วเห็นไหม
มานี่มานี่ทำ quest ทำ quest ทำ quest รวมกันเราอยู่รวมกันเราอยู่
คนเป็นเนี่ย
ทำเป็นอะไรอ่ะ ประธาน เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปเว้ยเขาแยกไปชัดเจนเลย
เรา
อธิบายมาครับเจอศพได้ยังไง
อ้าว
อ้าว อ้าวพูดไม่ได้ด้วย
หมอ ชัดเลยสีชมพูเป็น
ใช่สีชมพูเป็น หนอนไอ้เหี้ย
<laughs> เชื่อว่าไอ้เหี้ยไม่ทั้งคู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่สมองก็เป็นหนอนนะไอ้เหี้ย
อยู่บนสะพานเลยครับผม
เหี้ยสมอง
ผมอยู่บนสะพานครับ
ไม่ใช่สมองก็เป็นหนอนนะ
<laughs> แย่ละ
ซึ่งผมเดินสวนคนคนหนึ่งมาเอาคนนั้น
นั่นคือ
กูว่าใช่แน่ๆเลยเว้ยการกูว่าสีชมพูเป็นเว้ยเพราะว่า medic อะถ้าปกติ
ก็คือ สีชมพู
จริงปะเนี่ย
เขาเอาจริงถ้าเขาถ้าเขาฆ่าเราแต่แรกอะเราคงตายไปเลยเอ้ยจริงๆคุณหมอฆ่าเราแต่แรก
เฮ้ย
ผมจะบอกว่าความจริงแล้วผมเป็น
ก็จบแล้วเว้ย
sheriff
จริงปะเนี่ย
เฮ้ยเชอรี่บือ
จริงแต่เป้าหมายที่ผมจะจะฆ่านั้นตายไปแล้ว
ทำไมไม่ฆ่าสีชมพูอ่ะ เอ้าจบแล้ว
ผมฆ่าผมแล้วก็มันจะจบทันทีเลยนะ
แล้วก็ไม่บอกผมจะได้ไปจ้าง
คนที่ตายเลย
ถ้าไม่ใช่แล้วก็ ว้า
นักฆ่ามืออาชีพ
เฮ้ย
เอ้ยถูกว่ะเย้แค่โอ้
เฮ้ย
ยังไงล่ะครับยังไงล่ะครับ
ยวู้ยอดนักสืบ
ไปหรือเปล่า
แล้วคุณโก้กูระเบิด
ไม่เข้าใจ